แปลงร่าง
ส้ม ล็อกกุญแจ นี่แน่ เกราะส้ม เจิดจรัสบนเวที
อาจารย์
แปลงร่าง องุ่น ล็อกกุญแจ
จัดไป
เกราะองุ่นมังกรปืนโตฮ่าฮ่าฮ่า แปลงร่าง กล้วย ล็อกกุญแจ มาเลยเกราะกล้วย อัศวินหอกฮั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 ก
แปลงร่าง
แปลงร่าง ลูกสน ล็อกกุญแจ
มาเลย
นี่แน่ เกราะลูกสน
โอ้
รอตุ๋ยในความมืด
ไม่เคยยอมแพ้ ถอดกุญแจสับปะรด
ล็อกกุญแจ นี่แน่เกราะ
สับปะรด
ทำลาย
ที่เหลือแปลไม่ออกสตอเบอรี่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ล็อกกุญแจ สำเร็จ นี่แน่เกราะ
สตอเบอรี่
ลิดมีดสั้นสตรอเบอรี่
แปลงร่าง
อ๋อฮะทุเรียน ล็อกกุญแจ เกราะทุเรียนคุณผู้ชายอันตราย
มะม่วง
ล็อกกุญแจ มาเลย เกราะ
มะม่วง
สู้ตายถอนทลายภูผา อาชือแปลงร่างวอลนัท ล็อกกุญแจ เกราะวอลนัทคุณผู้ชายนักมวย
แปลงร่าง
แตงโม ล็อกกุญแจ นี่แน่ เกราะแตงโม บัญชาฟ้าสั่ง
แปลงร่าง
พลังแตงโม ล็อกกุญแจ โซดา เกราะพลังแตงโม พลังเชอรี่
แปลงร่าง
ล็อกกุญแจ โซดา เกราะพลังเชอรี่ แปลงร่างพลังพีช ล็อกกุญแจ โซดา เกราะพลังพีช แปลงร่าง พลังมะนาว ล็อกกุญแจ โซดา เกราะพลังมะนาว สู้กับพลัง สู้กับพลัง สู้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 กับพลัง
โชเดะอาชึบ
ชัยชนะกุญแจ เกราะชัยชนะ สู่สนามรบณบัดนี้อีอีโอ ตะกร้าผลไม้ ไขกุญแจ เกราะผลไม้รวม โคตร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 โชกุน